ขบวนแห่นางรำเขาเจ้าแห่กลองยาว นางรำสวยงามเลยจ้ะ มีแต่ผู้งามๆ อันนี้บ้านไหนคือมีแต่ผู้งามๆแต่นี่เสื้อขาวๆนี่
ค่ะคนอุดรค่ะ
จ้าอุดรคือกันจ้าว้าที่โต สวยงามมากเลย โอ้สุดยอดละสุดยอด ม่วนม่วนม่วน สีเหลืองก็งามงาม
อันนี้คณะเพชรสดยอด
มีหลายหมู่บ้านนะจ๊ะ แต่มีหลายค่ะหลายหมู่บ้านเลย ขบวนใหญ่ยาวหลายหมู่บ้าน มีแต่ผู้งามๆนางรำเพิ่นมีแต่ผู้งามๆ เอ้ยมีแต่คนสวยๆงามๆมาจากบ้านไหนเนาะจ้าเสื้อขาวๆ
อำเภอบ้านม่วงค่ะ
เออป้าตัวมาไกลตัวนี้
บ่ไกลเจ้าเจ้าอยู่บ้านใดคั่น
อยู่บ้านใกล้ๆนี่ละจ้า จ้าอยู่ใกล้ๆนี่ละ สีส้มก็สวยงาม ตัวงามค่ะงามแน่ ขบวนสวยงามมากเลยจ้า สีส้มคาดเขียวก็สวยงาม <laughs> แต่ไม่แต่ผู้งาม สวยงามมากเลยจ้า สวยมากเลยจ้า
กล้องนะคะมองกล้องค่ะทุกคน
มองกล้องค่ะ มองกล้องค่ะมีแต่คนสวยๆจ้า
กล้องค่ะ
จ้ายาวเลยตอนนี้ขบวนเขาเจ้า ขบวนยาวมากเลย สวยงามขบวนยาว
11สีของดีอำเภอภูเขียวค่ะ
สวยมากเลยจ้า จ้า สวยมากเลยค่ะ จ้า จ้าคนสวยๆงามๆว้าตัวขบวนยาวเลยตัวนี้ ขบวนยาวเลยค่ะ ยังไม่หมดยังเหลืออีกอยู่นะคะ ยังเหลืออีก อันนี้รถลงทาน ลงทานก็มาร่วมเหมือนกันค่ะ พุ่นน่ะ ขบวนสวยงามขบวนยาวเลยพุ่น สวยงามมากเลยค่ะ กลางยังมีอีกนะจ้าพุ่น ยังบ่ทันได้เบิดอยู่เด้ ขบวนแห่สวยงามมากเลย ขบวนสวยงามมากเลยนะคะ มาร่วมขบวนด้วยกันนะคะมีแต่ขบวน สวยๆงามๆจ้า คุณน่ะกำลังสิขึ้นโน่นนะจ้าขบวนสวยงามเลย คุณน่ะ ขบวนยาวขบวนสวยงาม ยังบ่เบิด
ขึ้นมาว่าได้กับสลัดทิพย์เลยมาต้องขึ้นมา เอาเก่งเนาะ เอาบ่เก่งเอาบ่ยางมาหอดฝันนี่
ขบวนยาวสวยงามเลยจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ